รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้นะคะเป็นรายการสำหรับครอบครัวจริง ๆ ค่ะ
พี่เปิ้ลเชื่อว่าเด็กทุกคนนะครับมีความเก่งที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าพ่อแม่เนี่ยจะหาเจอหรือไม่
เราพยายามที่จะสร้างสรรค์รายการที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยเสริมสร้างกิจกรรมในครอบครัวค่ะ
สู้ๆนะคะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KidZaa รายการที่จะเฟ้นหาซุปตาร์ฟันน้ำนม ไปพบกับพี่เลี้ยงทั้ง 3 คนของเราเลยนะครับ คุณปั้นนาคร คุณหน่อยบุษกรและคุณอ้นศรีพันธ์ และพี่เลี้ยงตัวจิ๋วของเรานะครับ ทั้ง 4 คนน้องเฮเดนน้องโจชัวน้องออกัสและน้องออก้า โอ้โห และคุณครูประจำโรงเรียน KidZaa ของเราครับครูฟ้าใสและครูรถ และคนสำคัญที่สุดของเราครับครูใหญ่ประจำโรงเรียน KidZaa ครูซ่า
KidzaaaThe Audition ความสนุกแบบเต็มอิ่มไปกับเด็กซ่าทางช่อง3 Family พร้อมแล้วครับ และในช่วงแรกนี้เราจะมาชมความสามารถของเด็กผู้หญิงกัน ซึ่งตามหลักวิชาการแล้ว เด็กผู้หญิงจะเป็นเพศและวัยที่ชอบสังเกต สัมผัส และสนใจในเรื่องแสงสีมากกว่าผู้ชาย จึงทำให้เด็กผู้หญิงมักจะพูดเก่ง กล้าแสดงออกมากกว่านั่นเอง ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมสาวน้อยของรายการ KidZaa แต่ละคนจึงเก่งๆทั้งนั้นเลย
เราไปพบกับหนูน้อยคนต่อไปของเราเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องมิชา ว้าว ว้าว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  ว้าว
ฮัลโหล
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 Hi.
วันนี้มาโชว์เลยนะครับ
ร้องเพลงกับเต้นค่ะ
เพลงอะไรครับผม
Tough Lover ค่ะ
Tough Lover
Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. I need her, a tough lover. Yeah, yeah. I need Tough lover, ooh, I need her. Tough lover, yeah, yeah. A tough lover, yeah, yeah. When it kisses me, I get that thrill. When it going up, up it's still one. Yeah, yeah. Tough love, ooh, I need tough love, yeah, yeah. Tough love, uh-huh. Well, hey, hey, yeah, yeah. Make me love, make me cry. This all tell with a week for I do anything I want to do. Have on change when I need to. Yeah, yeah, yeah. Come on. Woo! Tough love, yeah, yeah. Tough love, hey, yeah, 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 yeah. Tough love, yeah, yeah, tough love, uh-huh.
สุดยอดเลยค่ะครูฟ้าใสแล้ว original เขาร้องอย่างนี้ป่ะหรืออันนี้เขาร้องเป็นสไตล์เขาอะ
อ้อยมี original เป็นอย่างนี้ค่ะแต่น้องอาจจะแบบโน้ตแกว่งๆนิดนึงแต่
นี่ครับผม
feel เขาดี
ถ้าโน้ตแกว่งๆเรามาลองฟังครูฟ้าใสร้องแบบโน้ตไม่แกว่งไหมครับ
ร้องได้นะเพลงเนี่ย
I need her tough lover, yeah, yeah. I need her tough lover, ooh, I need her tough lover, yeah, yeah. A tough lover, yeah, yeah. When it kisses me, get that thrill. When it going up, up it's still I want tough love, yeah, yeah. Tough love, ooh, I need tough love, yeah, yeah. Tough love, uh-huh. What's every system about one on hit?
เดี๋ยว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 
Talk about love.
ตกลงเธอจะให้ครูฟ้าใสร้องเมื่อไหร่เนี่ย
แบ่งกันดิแบ่งกันดิ
นี่มิชาเธอกินคนเดียวจนจะหมดจานอยู่แล้วอะ
เราต้องแบ่งกันร้องสิเราอยากฟัง
เธอ ไม่ปล่อยให้ครูฟ้าใสเขาตักกินบ้างล่ะ
เราอยากฟังแบบแบ่งกันร้องแบบ
คือนี่คือลูกนะฮะ
ลูกฮะ
อยากจะบอกเลยว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ
ครับผม
แล้วนี่ไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดานะฮะ
ต้นอะไรครับ
คุณพ่อเป็นต้นขนุนเลยนะฮะ
ครับผม
ไหนคุณพ่อร้องโชว์หน่อยได้ไหมฮะจะได้รู้ว่าลูกเอาเชื้อมาจากไหน
โอเค
ลองได้เลยฮะ
แป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวลองดู
แป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
One two three four five
From
six ยังให้ I นับให้เสร็จเพราะ I บอกว่าโอเค sing you sing
อะไรครับโอเค
I ก็โอเค one two three four five I นับถึง
โอเค
six
โอเคโอเคถึง six
one two three four five six seven
งานนี้ผมว่าพี่เปิ้ลมีโดนคุณพ่อต่อยแน่เลยครับ
พูดภาษาอังกฤษกับเขา ผมเจอฝรั่งผมก็อยากพูดภาษาอังกฤษไง
เดี๋ยวค่อยคุยหนึ่งสองสาม
From Russia with love, I'll fly to you, much wiser since my goodbye.
ผมงงตรงที่ว่าเพลงซึ้งมากแต่คนลูกขำอะไรเนี่ยฮะ
I'm finished now.
เอาเสียงปรบมือกับคุณพ่อขอบคุณมากครับผม
เป็นเด็กที่มีความสามารถด้วยและมีธรรมชาติที่น่ารักอยู่ในตัวด้วย
ร้องเพลงก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่ง
สนุกเขาจริงจังมาก
น้องนิชาคิดว่าตัวเองจะผ่านเข้ารอบไหมครับ
หนูก็ไม่รู้อ่ะ
พี่ไม่รู้หรอกว่าหนูจะเข้ารอบหรือเปล่า แต่พ่อหนูไม่เข้ารอบแน่นอน
แล้วจะพูดทำไม พูดทำไมพ่อไม่ได้แข่ง
อ้าวเหรอ
เอาละครับเรามาลุ้นกันนะฮะว่าครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องมิชาครับ
โอ้เลือกหรือไม่เลือกนะน้อง น้องมิชาว่าที่ซุปตาเด็กคนต่อไป ถ้าน้องมิชานี่ถือว่าเป็นลูกไม้ใกล้ต้น น้องเพชรสาวน้อยมือกีตาร์ขั้นเทพคนต่อไปก็ต้องเรียกว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นเลยครับ
จะมาเดินแบบหรือจะมาทำอะไรคะ
จะมาเล่นกีตาร์ค่ะ
เล่นกีตาร์จะมาเล่นอาคูเลเล่โชว์เงี้ยเหรอ
เฮียกีตาร์เขาพูดว่ากีตาร์
ก็กีตาร์ตัวเล็กมาแค่นี้ก็ต้องกีตาร์ตัวเล็กๆก็ดีดตาแววตาแววตาแวว
อย่าเสียเวลาอยากดูกันหรือยัง
อยากมากแล้ว
พร้อมไหมคะ
จะไหวหรือเปล่า
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือกับน้องเพชรครับ
Another mother breaking, heart is taking over. The violent causes silent. Who are we mistaken? It's the same old team since 1916. In your head, there's a fighting with their tanks and their bomb and their bomb and their guns. In your head, let dying. In your head, in your head, zombie, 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 what's in your head? In your head, zombie, zombie, zombie.
แม่ กีตาร์ลายโดราเอมอนครับโซโล่เพลงซอมบี้ครับ
สุดยอด
และเพื่อเอาใจแม่ยกแม่ย่ารุ่นคุณป้าคุณลุงครับน้องเพชรมีอีกหนึ่งเพลงมาฝากด้วยขอรับครับผม สังเกตครับที่มาเต้นแดนเซอร์นี่ก็ยุคเดียวกับเขาทั้งนั้นแหละฮะ เป็นวัยรุ่นยุค eighty นะครับไม่ใช่ปีคริสตศักราชนะครับแต่เป็นอายุของเขาเลยครับรุ่น eighty ครับ พี่เปิ้ลนี่เอกอีเอกเอกครับหนักกว่า eighty ครับเนี่ย เก็บครบทุกเม็ดเลยฮะ
แล้วคุณพ่อสอนน้องดีดกีตาร์ตั้งแต่กี่ขวบอะคะ
5 ขวบครับตอนนี้5 ขวบครึ่งเล่นมาได้6 เดือน
เฮ้ย ได้อย่างนี้เลยเหรอคะทำไมตอนเด็กๆพ่อไม่สอนอะไรอย่างนี้สอนให้กินแหนมอย่างเดียวเลยอะ พ่อปลูกฝังอะไรก็ไม่รู้ คุณภาพชีวิต
เอ้า น้องเพชรว่าที่ซุปตาเด็กคนต่อไป ถ้ามิชากับน้องเพชรถือว่าเป็นลูกไม้ที่คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจแล้วล่ะก็น้องน้ำเพชรสาวน้อยคนต่อไปถือว่าเป็นลูกหลานที่คนทั้งภูมิภาคภูมิใจกับสาวใต้ตาคมที่มาพร้อมกับกลิ่นไอบ้านเกิดอย่างเต็มตัวครับ
ครูซ่าขาและเพชรพร้อมแล้วค่ะแล้ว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 
ไปพบกับ kidzaaa สาวสวยคนต่อไปของเราเลยนะครับน้องนับเพชร
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนับเพชรว่านแก้วอายุ7 ปีค่ะหนูเป็นเด็กภาคใต้จังหวัดสงขลาค่ะรู้ไหมคะที่สงขลามีสิ่งน่าประทับใจมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลนั่งตะลุงโนราและที่สำคัญมีคนสวยๆแบบนับเพชรด้วยค่ะ
แม่ท่องแคตตาล็อกมาเลยฮะ
มีนั่นด้วยนั้นตลาดกิมหยงนั้น ตลาดกิมหยงไปหรือเปล่าได้ไปซื้อหนมหมีนั้นหนมหมีอ่ะ
ไป
เป็นงงเลยนี่อันตัวอะไรเฮ้ยตกลงมาได้ไง
เฮ้ย ใครไปสะดุดขาเขาหรือเปล่า
วันนี้หนูมาโชว์อะไร
วันนี้หนูจะมาเล่นคูเร่เร่กับร้องเพลงให้พี่ๆทุกคนฟังค่ะ มาเที่ยวปักใต้ มาเที่ยวสงขลา สนุกเฮฮา กับเราชาวใต้ มาดูนั่งลุง มาดูโนรา สนุกจริงนะ สงขลาบ้านเร สนุกจริงนะ ปักใต้บ้านเรา ยาฮู
นี่หนูรอให้ป้าตายก่อนแล้วค่อยเข้าวงการเนาะอย่ามาทับลายไดมอนด์ป้านะขอละ
มีอะไรจะถามเหรอครับ
ไปหรือเห็ดไปหรือเห็ด
แมว
ค่ะ
ไปค่ะ
เราลำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ลำได้อีกลำโนราอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฮะก่อนที่จะโชว์เอกชัยศรีวิชัยหลบไปห่างๆหน่อยได้ไหมฮะ คุณเกะกะเขาเหลือเกินครับเขาจะโชว์ฮะ
เรียกได้ว่าน้องผมนี่ความสามารถล้นเหลือจริงๆครับ ร้องก็ได้เล่นก็ได้นี่รำอีกด้วยครับ
นี่ อยากจะบอกเลยนะฮะว่าเป็นการรำข้าวเกลียบที่สวยมาก
พี่เปิ้ลมามุกไหนครับ
อะไร
เดี๋ยว
เอา
มโนรา
ถ้าจะเล่นอย่างเงี้ยไปเล่นกับเมียเลยป่ะ
กูซ่าครับเลือกหรือไม่เลือกน้อง
แม่กูตาดึงกับเจ็บพัวไม่ตาพี่น้องครับเลือกหรือไม่เลือก เย้ น้องน้ำเพชรว่าดีจุบตาเด็กคนต่อไปครับพี่น้องเฮ้ย มาที่โชว์สุดท้ายของเพลงนี้ต้องอวยกันก่อนเลยนะครับว่าสาวน้อยอันนาของเราร้องเพลงเพราะจริงๆเพราะออก้าของเราถึงกับเคลิ้มจนต้องทำ MV ประกอบโชว์ไปด้วยเลยกับเพลงเล่นของสูงจากน้องอันนาครับ
คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที
พิงพิง
รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดี
ออก้าเหมือนเขินๆนะครับ
วัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงตกหลุมรักจริง
โอ้มี MV ด้วยครับ
จริงๆ
ตกหลุมให้ดูเลยว่าตกหลุมรักจริงๆ
มา
นี่ เห็นไหม
ชินโลกแล้วว่า
สวยเหมือนนางฟ้า
สวยเหมือนเจ้าหญิง
เนี่ย ว่า
เอาละเอาละเอาละ
สวยเหมือน
สวยเหมือนอะไรนะ
สวยเหมือนช้าง
ครูซ่าครับ สรุปแล้วครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องอันนาครับผม
กับความน่ารักของน้องอันนาดูว่าจะชนะใจครูซ่าได้หรือไม่นะครับไปยิ้มสวยใส่เขาเลย น้องอันนาว่าที่ซุปตาเด็กคนต่อไป ท่านน้องมิชชาอันนาเพชรและนับเพชรถือเป็นตัวแทนของเด็กผู้หญิงที่แสดงให้เราเห็นถึงการกล้าแสดงออก เราก็จะได้เห็นธรรมชาติของเด็กผู้ชายซึ่งเป็นพี่เลี้ยงของเราที่ชอบการแสดงออกโลดโผนเคลื่อนไหวมากกว่านั่นเอง และในช่วงหน้าเรายังมีธรรมชาติน่ารักของเด็กๆมาอีกเพียบ
ยิ้ม